สวัสดีนะ สวัสดี วันนี้ฮูกมีข้อสงสัยเกี่ยวกับเรื่องทฤษฎีกำเนิดเอกภพ เพื่อนๆสงสัยเหมือนฮูกไหม ถ้าสงสัยเนี่ย เดี๋ยวฮูกต้องไปถามพี่ดวงดาวกับพี่ดวงจันทร์แล้วล่ะ พร้อมหรือยัง ไปกันเลย ตามฮูกมานะเพื่อนๆ ทฤษฎีกำเนิดเอกภพ ทฤษฎีกำเนิดเอกภพที่ได้รับความน่าสนใจ มีอยู่สองทฤษฎีค่ะ ได้แก่ ทฤษฎีสภาวะคงที่ Steady State Theory และทฤษฎีระเบิดใหญ่ Big Bang Theory นั่นเองค่ะ ทฤษฎีสภาวะคงที่ Steady State Theory ทฤษฎีนี้นะคะตั้งขึ้นจากนักวิทยาศาสตร์ชาวอังกฤษสามคนค่ะ ได้แก่ เฟรด ฮอย เฮอร์แมน บอนได และโทมัส โกล เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ค่ะ เป็นอีกแนวความคิดหนึ่งที่เสนอขึ้นมาเพื่ออธิบายกำเนิดและวิวัฒนาการของเอกภพ โดยเสนอว่าเอกภพนะคะมีสภาวะคงตัว ไม่เปลี่ยนแปลง แม้ดวงดาวและกาแล็กซีจะมีการดับสูญ แต่ก็มีดาวและกาแล็กซีเกิดขึ้นทดแทน สรุปความว่านะคะ จักรวาลไม่มีจุดกำเนิดและไม่มีจุดจบค่ะ จักรวาลมีสภาพดังที่เป็นอยู่ในปัจจุบันมานานแล้ว และจะคงอยู่ในสภาพนี้ตลอดไปชั่วกาลนาน แต่จากการศึกษาและการค้นคว้าของนักดาราศาสตร์และนักวิทยาศาสตร์นะคะ พบว่าทฤษฎีนี้เป็นไปได้น้อยกว่าทฤษฎีบิ๊กแบงค่ะ ต่อมาทฤษฎีระเบิดใหญ่ Big Bang Theory
เอ็ดวิน ฮับเบิล ได้เสนอทฤษฎีว่าด้วยการขยายตัวของเอกภพ ที่เราเรียกกันว่า ทฤษฎีบิ๊กแบง เพราะเขาสังเกตเห็นว่ากาแล็กซี่ทั้งหลายเคลื่อนตัวหนีห่างจากกันและกัน จนกระทั่งถึงศตวรรษที่ ยี่สิบ สตีเฟน ฮอว์คิง จึงได้นำทฤษฎีพื้นฐานของนักวิทยาศาสตร์รุ่นก่อน มาอธิบายความเป็นไปในจักรวาล ตั้งแต่จุดเริ่มต้นของการระเบิดใหญ่ ที่ทำให้เอกภพนี้ถือกำเนิดขึ้น การระเบิดใหญ่ที่เรารู้จักกันในชื่อว่า บิ๊กแบง
เราอาจไม่มีวันรู้บิ๊กแบงผลิตจักรวาลที่ไปเรื่อยๆชั่วนิรันดร์หรือไม่ แต่ที่เรารู้ก็คือบิ๊กแบงยังไม่หยุดยั้ง
The Big Bang
ตอนนี้บิ๊กแบงกำลังดำเนินต่อไป เรายังคงระเบิดต่อไป ถ้าคุณต้องการความหมายก็คือการขยายตัวของจักรวาลดำเนินต่อไป
การค้นพบหนึ่งที่น่าอัศจรรย์สุดไม่กี่ปีที่ผ่านมานี้ก็คือการตระหนักว่าจักรวาลของเราไม่ได้ช้าลง อย่างที่เราเคยคิดกัน จริงๆแล้วเนี่ยมันเร็วขึ้นกำลังเร่งความเร็วอยู่ มันอยู่ในหมวดวิ่งหนีเชียวนะ ตอนนี้เราเชื่อว่ามีบางสิ่งที่เรียกพลังงานมืด พลังงานของไม่มีเลยสักอย่าง ซึ่งกำลังผลักดันให้ดาราจักรแยกออกและกำลังจะสังหารจักรวาล
เราอาจไม่เห็นแรงทำลายล้างนี้ และไม่รู้ว่าเหตุใดมันจึงมีตัวตน แต่อาจหมายถึงจุดจบของทุกสิ่งที่สร้างขึ้นในบิ๊กแบง
ทฤษฎีบิ๊กแบง
เออบิ๊กแบงที่เขาเต้นๆกันหรือเปล่าครับ
ไม่ใช่เลยค่ะ Big Bang ในที่นี้นะคะก็คือการระเบิดครั้งยิ่งใหญ่ หรือในภาษาอังกฤษเรียกว่า Big Bang Theory Big Bang หมายถึงการระเบิดครั้งใหญ่คือแบบจำลองของการกำเนิดและการวิวัฒนาการของเอกภพ นักวิทยาศาสตร์โดยทั่วไปใช้คำนี้สำหรับกล่าวถึงแนวคิดการขยายตัวของเอกภพ และยังคงดำเนินการขยายตัวอยู่จนถึงปัจจุบัน
ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด จอร์จ เลอแมตร นักวิทยาศาสตร์และพระโรมันคาทอลิก เป็นผู้เสนอแนวคิดการกำเนิดเอกภพ ซึ่งต่อมารู้จักกันในชื่อทฤษฎีบิ๊กแบง
เออ จอร์จเลอร์แมนนี่ใช่คนที่ยืนทางขวาหรือเปล่าคะ
เออไม่ใช่ครับ คนที่ยืนอยู่ตรงกลางครับ
ซึ่งในเบื้องแรกเขาเรียกทฤษฎีนี้ว่าสมมติฐานเกี่ยวกับอะตอมแรกเริ่ม หรือในชื่อภาษาอังกฤษเรียกว่า
Hypothesis of the Primeval Atom ปีคศ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบเก้า เอ็ดวิน ฮัมเบิล นำเสนอผลงานสังเกตการณ์ตามทฤษฎีของเลอแมตรฮัมเบิล ค้นพบว่าหากยึดตำแหน่งของโลกเป็นหลัก ดาราจักรต่างๆกำลังเคลื่อนที่ห่างออกไปในทุกทิศทาง ที่ความเร็วเป็นสัดส่วนแปรผันตามระยะห่างจากโลก
ซึ่งคำว่า Big Bang นะครับ ที่จริงแล้วเป็นคำล้อเลียนที่เกิดจากนักดาราศาสตร์ชื่อเฟรดฮอย จากการออกอากาศทางวิทยุครั้งหนึ่งในปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งเขาดูหมิ่นและตั้งใจที่จะทำลายความน่าเชื่อถือนี้ ซึ่งเขาบอกว่า ทฤษฎีเนี้ยมันไม่จริง ไม่ถูก ไม่เชื่อ ซึ่งยิ่งปฏิเสธเท่าไหร่นะครับ เขาก็ ไม่สามารถปฏิเสธทฤษฎี Big Bang นี้ได้ครับ อืม
เมื่อเสนอแนวคิดนี้ขึ้นมา จิตใต้สำนึกของพวกเรา ก็บอกว่าเอกภพมีการขยายตัวเมื่อมีทิศทางของเวลาเดินไปข้างหน้า ดังนั้นถ้าเราย้อนทิศทางกลับไปเวลาอดีต เอกภพก็ควรจะหดเล็กลงเรื่อยๆ จนกระทั่งอาจจะเหลือเพียงแค่ปริมาณที่เล็กมาก ปริมาณหนึ่งในความว่างเปล่า
รู้สึกคุณลิ้นพันกันมากครับ
ผมลิ้นหมื่นครับ
ต่อมาทฤษฎีดังกล่าวได้พัฒนาโดยจอร์จ กามอฟค่ะ
กามอบที่ใช้ปลูกผมหรือเปล่าครับ
นั่นมันกามอบโซครับคนละอย่างกันแล้ว
กามอบโซมยาฆ่าหญ้าครับ กามอบโซนบ้านคุณไม่ใช้ปลูกผมเหรอครับ
อ่ะขอโทษครับผมผิดเอง
โดยกล่าวว่าในช่วงเริ่มต้นของเอกภพสสารทุกอย่างจะรวมตัวกันอย่างหนาแน่นมากๆ จนความหนาแน่นของเอกภพมีความเป็นอนันต์ในปริมาณที่เล็กมากๆ ปริมาณหนึ่งเรียกว่า ซิงคูลาริตี้
ในบริเวณซิงคูลาริตี้นั้นมีพลังงานสูงมาก จนมีอุณหภูมิมหาศาล กฎเกณฑ์ต่างๆทางฟิสิกส์ที่ใช้อธิบายปรากฏการณ์ต่างๆไม่สามารถอธิบายได้ ซิงคูลาริตี้มันก็อยู่ตรงเกลียวหลังแบล็คโฮลนะครับ ทันทีทันใดในการระเบิดอย่างรุนแรงของซิงคูลาริตี้ทำให้สสารที่รวมกันอยู่ในปริมาตรเล็กๆ นั้นเกิดการกระจายออกตัวไป และเริ่มนับเวลาตั้งแต่การระเบิดสิ้นสุดลง
หลังจากที่ได้เกิดการระเบิดของบิ๊กแบงในครั้งนี้ ก็ได้ถือกำเนิดจักรวาลขึ้นมา ซึ่งในการระเบิดครั้งนี้อาจจะมีพลังงานบางอย่างอยู่ ก็เป็นได้
คุณเกี่ยวข้องกับการทำแท้งยังไงครับ
ไม่ใช่แล้วครับนั่นมันริว
และนี่ก็คือ เรื่องราวและที่มาของทฤษฎีบิ๊กแบง
สรุปนะคะจากเรื่องทฤษฎีกำเนิดเอกภพ ทฤษฎีที่ได้รับความน่าสนใจมีอยู่สองทฤษฎีค่ะ ได้แก่ ทฤษฎีสภาวะคงที่ Steady State Theory และทฤษฎีระเบิดใหญ่ Big Bang Theory ค่ะ แต่จากการศึกษาและการค้นคว้าของนักดาราศาสตร์และนักวิทยาศาสตร์นะคะ พบว่าทฤษฎีสภาวะคงที่เป็นไปได้น้อยกว่าทฤษฎี Big Bang ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ หวังว่าวันนี้คงได้รับความรู้และความสนุกจากเรื่องทฤษฎีกำเนิดเอกภพกันไปบ้างนะคะ และพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ